นี่สำหรับเพื่อนเร็วๆที่ทรยศฉัน แอม
คุณ ฟังผมอธิบายก่อนนะ
นี่สำหรับเพื่อนเร็วๆที่ทรยศฉัน
เม่ คุยกันดีๆก็ได้
นี่สำหรับผู้ชายที่ฉันรักและไว้ใจ อยากได้มากเหรอ ฉันยกให้นะ เพราะฉันไม่กินของเหลือจากใคร
เมย์
ทำไม โกรธเหรอ หรือว่าดีใจที่ฉันยกหมิงให้ พวกมึงสองคนก็เหมาะกันดีนะ หมีเน่ากับโลงผุ
หมิงคะดูสิเมย์ตบเองเจ็บหมดเลยอ่ะ
วันนี้มีเกมอะไรให้ผมเล่นอีกล่ะครับ
เกมวันนี้ก็คือ ให้คุณเลือกหนึ่งใบ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้นอนหรือว่า
ใบไหนดีนะ อดใจไม่ไหวแล้วสิ
บ้า
ผมรักเมย์มากเลยนะครับ
ไม่ต้องมาพูดเลย เดี๋ยวนานไปคุณก็เบื่อเมย์
ไม่หรอกครับ ต่อให้เมย์จะเป็นยังไง ผมก็รักแค่เมย์คนเดียว
เมย์ไม่เชื่อหรอก
คุณเมย์คะ กลับบ้านกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวดิฉันไปส่งค่ะ
ขอบใจมากนะมิมี่
ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆลุกนะคะ
นั่งก่อนสิ ขอบใจมากนะมี่ที่ส่งคลิปให้ฉันดูอะไม่งั้นฉันคงโง่ไปอีกนาน
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณเมย์ คุณเมย์อ่ะเป็นผู้มีพระคุณกับดิฉันมากเลยนะคะ ถ้าไม่ได้คุณเมย์เนี่ยแม่ของดิฉันก็คงแย่ค่ะ ดิฉันเองมากกว่าค่ะที่ต้องขอบคุณคุณเมย์นะคะ
ไม่เป็นไรเลย อะไรที่ฉันช่วยได้อะฉันก็ยินดี
แล้วคุณเมย์จะเอาไงต่อดีคะ
ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะขายบ้านหลังนี้แล้วไปอยู่ต่างประเทศอะฉันไม่อยากให้ลูกต้องมารับรู้เรื่องเร็วๆพวกเนี้ย
คุณเมย์จะไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวเนี่ย คุณเมย์โอเคเหรอคะ
โอเคจ้ะ
คุณเมย์คะ ถ้าคุณเมย์มีอะไรให้ดิฉันช่วยเนี่ย คุณเมย์บอกได้ตลอดเลยนะคะ
จ้ะ
งั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
ขอบใจมากนะมี่ ไม่ไม่เป็นไร
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ
แหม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  ดูแลดีขนาดนี้เนี่ย จะไม่ให้ชอบได้ยังไงล่ะ
ชอบ
อ๋อหมายถึงจะไม่ให้เมย์ชอบได้ยังไงล่ะ
ก็แฟนน่ารักขนาดนี้ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย
บ้าเข้าไปคุยกันในบ้านปะ
มาค่ะ เดี๋ยวแอมช่วยถือ
แม่มันโง่เองที่รักและเชื่อใจสองคนนั้น ไม่เป็นไรนะลูก แม่จะปกป้องลูกเอง แม่จะเลี้ยงลูกให้โตและเข้มแข็งกว่าแม่นะ แม่สัญญา จ้าเอ๋ตื่นแล้วล่ะคะ เพิ่งตื่นเองก็หิวแล้วเหรอ
คุณเมย์คะดื่มน้ำอุ่นๆก่อนค่ะ
ขอบใจมากนะ แต่ว่ารอลูกหลับก่อนเดี๋ยวฉันค่อยดื่ม
งั้นดิฉันเอาวางไว้ตรงนี้ให้นะคะ
ขอบใจมากนะมี่ ที่ช่วยฉันมาตลอดอะ ถ้าไม่ได้มี่อะลำพังฉันคนเดียวคงแย่
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณเมย์ดิฉันบอกแล้วไงคะว่าดิฉันเต็มใจค่ะ
แอม คุณใช้จ่ายอะไรเยอะแยะ ดูนี่สิ มีแต่บิล บิล แล้วก็บิล
ก็เดินช็อปนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
คุณซื้อเป็นแสนๆเลยนะ อย่างนี้นิดหน่อยๆอยู่เหรอ
หมิง คุณจะขึ้นเสียงใส่ฉันทำไม
ขึ้นเสียงเหรอ แทนที่จะช่วยกันทำมาหากิน ว่างๆเอาแต่เที่ยว ทำตัวให้มีประโยชน์เหมือนเมย์บ้าง
เลิกพูดถึงสักทีได้ไหมรำคาญ
รำคาญเหรอ ฮะ
ใช่ ฉันรำคาญ ทำไม มันดีกว่าฉันตรงไหน
สู้ตรงเลย แล้วคุณก็เที่ยวมันไม่ติดด้วย ตอนนี้บริษัทติดลบอยู่ เงินก็หมุนไม่ทัน คุณได้ยินไหมฮะ
แล้วยังไง มันเกี่ยวกับฉันยังไง นั่นมันเรื่องของคุณ
แอน คุณพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ในเมื่อคุณไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันก็ไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับคุณ
แอน แอน ถอย